สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพันขาประจำนะครับก็คลิปนี้นะครับจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมเกี่ยวกับนำขวดพลาสติกเหลือใช้นี้นะครับมาทำที่วางโทรศัพท์มือถือเพื่อรับชมความบันเทิงเราก็ ตัดบริเวณก้นขวด ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เพื่อ วางนี้ได้นะครับ ได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็เฉียง 45 องศาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เจาะบริเวณตรงนี้ เราขยายรูนะครับ ได้ขนาดนี้แล้วนะครับให้เท่ากับเนี่ยนะครับ คอขวดตรงนี้นะครับ เมื่อเราขยายเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ เนี่ยครับขวดลงไปแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ฝาเนี่ยนะครับ ปิดล็อกไว้อย่างนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ที่วางโทรศัพท์แบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่ ก็เอามาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็นำโทรศัพท์นี่นะครับที่ เราจะรับชมความบันเทิงก็ใช้วางแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขาก็ มีที่ยึดวางแบบนี้นะครับโดยใช้ขวดพลาสติกเหลือใช้นะครับที่เราไม่ใช้ประโยชน์นะครับ มาใช้ในการวางโทรศัพท์เพื่อรับชมความบันเทิงต่างๆนะครับจะได้ไม่ต้องเมื่อยมือในการถือนะครับก็เอามาใช้วางอย่างนี้นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมก็เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สามารถนะครับนำวิธีแบบนี้ไปลองทำตามได้นะครับก็วิธีง่ายๆเลยเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์ให้ท่านผู้ชมลองไป ทำตามได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับช่วยฝากไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องจ่าพัน ขาประจำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ